สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มหมัดมังกรนั่นเองจ้า ก็ไปเติมมาแล้วนะคะ ก็มารับของตรงนี้กันก่อน โอเค ไปดูกันเลยว่า ห้าพัน กว่าเพชรจะพอหรือเปล่า นี่หมัดมังกรฟ้าหมุนเลยห้ายี่ห้าที โอ้โห เกลือ หมุนหนึ่งร้อยเลยละกัน อุ๊ย ได้โทเค็นเลย เหมือนจะได้ง่ายนะคะ จากที่ดูแต่ละคลิป อืม เกลือมาเลย อุ๊ย อู้โอ้ ได้สองทีติดเลยเหรอ โอ้เกิน โอ้อันนี้คือเรากดหมุนรัวๆเลยนะ เพราะว่าไม่อยากลุ้นนะคะ มันเกลืออ้ายได้ อัน อันนี้มาแล้วได้อันนี้สิ นี่มารับของนี้กันต่อ มารับของนี้กันก่อน เดี๋ยวเราเลือกของนะคะ ส่งเข้าไปในห้องแต่งตัวก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราอะแบบอยากได้ของบางชิ้นเนี่ย เออ พวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็จะไม่อยากไม่เอานะคะ เพราะว่ามันแบบเรามีเยอะแล้วนะ โอเค พวกตาล่าอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ใช้นะคะ ก็ส่งไปห้องแต่งตัวเลยจ้า แล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็ไปหมุน ได้ไอวอลอีกแล้ว โอ้ทุกคนไอวอลนี้คือเรามีเยอะมาก คือแบบมีแล้ว อันนั้นตั้งแต่กิจกรรมเติมครบนะคะ มันตอนนี้มันก็ยังมีอยู่นะ อ่ะเริ่มหมุน อือหือ เกลือ อุ๊ย skin บิ๊กฟุตออก อือหือ อือหือ เค็ม อือหือ เค็มมาก สุดยอด อือหือ ความเค็ม กดรัวๆเลยค่ะ กดรัวๆเลยค่ะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวเค็มค่ะ รวยค่ะ <laughs> ไปไปหมุน อือหือ ไอวอล อืม ไอวอลทำไมได้เยอะจังเลย อยากรู้ นี่ อุ๊ย นี่แม่ใช้อันนี้แรก เนี่ย อันสุดท้ายมันจะออกยากเสมอเลยทุกคน คือแบบ อือหือ อันสุดท้ายคือ โอ้ อันสุดท้ายออกยากเกิน โอ้ ยังไม่ออกอีกเหรอ ออกเถอะเออ อุ้ยได้ท่าเต้นด้วย นี่หมัดมังกร สวมใส่เลย แล้วก็มารับของนะคะ แล้วก็เอาไปย่อยนะ นี่ เอาไปย่อยนะคะ ก็บางทีมันจะมีคนชวนมาเนาะ ก็ เออ อย่าไปใส่ใจมันเลยนะคะ อันนี้ก็ส่งของเข้าห้องแต่งตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิด นี่ เอาท่าเต้นแล้วพวกนี้กลับเข้าไป โอเค แล้วก็พวกไอวอลนี้ก็เอามาหมุนนะคะ โอ้ ไอวอลอีกแล้ว ท้อใจ อ่ะ เปิดเลยละกัน โอเค งั้นเราไปดูหมัดกันดีกว่า อ่ะ สวมใส่สกากันก่อน อ่า นี่ อันนี้มีดหัวตัดนะคะ ใส่เลย นี่หมัดมังกรแสดงหน้าล็อบบี้ อุ้ยเท่อะ เท่จัดจัด เท่จัดจัด นี่ อันนี้กระเป๋าสะพายนะคะ ที่เติมครบนะจ๊ะ มาเปิดกล่องกันเถอะ อือหือ มันจะไม่ได้ถาวรกับเขาบ้างเลยเหรอฮะ ฉันจะไม่ได้ถาวร โอ้โห อัน อันนี้ยังไม่แกะแล้วกัน ขอแบบเปิดพวกกล่องสุ่มสกินปืน อะไรพวกนี้ก่อนนะคะ ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วค่ะว่าจะได้ถาวรจากกล่องพวกนี้ นี่กล่องคริสต์มาส อุ้ย อันนี้มีกล่องเสื้อ อุ้ยได้เสื้อสีเหลือง ชอบชอบชอบ ได้หมา เสื้อหมามา อยากได้เองเนี่ย อุ้ย สวย โอ้ ธีมคริสต์มาส สกา โอเค แล้วก็เหลือสกาอีกหนึ่งกล่อง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับของที่ได้มา อืม คนชวนมาเยอะมาก งงเหมือนกัน งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ